สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่บิ๊กจะมาแนะนำวิธีการใช้ส่วนลดแล้วก็รับส่วนลดจากแอป foodpanda นะครับผม โจ๊กชามนี้ครับพี่บิ๊กซื้อมาแค่ราคา 10 กว่าบาทเองนะครับ พี่ซื้อมา 2 ชามนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงกันบ้างนะครับ ทำง่ายมากๆนะครับ แค่กดสั่งก็ได้รับส่วนลดแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะให้กับช่อง YouTube พี่บิ๊กพากินด้วยนะคะมีคลิปการทำอาหารง่ายๆทั้งของคาวและของหวานนะคะไปชมกันเลยค่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ <laughs> ให้แม่หญิงลีเปิดรายการให้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปโหลดแอป foodpanda มาก่อนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่โหลดก็ไปโหลดมาแล้วก็ ลงทะเบียนสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่แอป foodpanda เลยครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ เขาก็จะเด้งมาหน้าแรกนะครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสั่งอาหารนะครับ หรือว่าจะไปดูวิธีนะครับ เดี๋ยวพี่บิ๊กจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีเช็คนะครับว่า ส่วนลดของเราอยู่ตรงไหนนะครับผม ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้เลยครับ ตรง3ขีดข้างบนมุมซ้ายมือนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผม หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆไปคลิกตรงภารกิจและรางวัลเลยครับ ตรงนี้เลยนะครับ คือแต่ละเดือนนะครับ เขาก็จะมีภารกิจและรางวัลให้เรานะครับผม เราก็คลิกเข้ามาดูนะครับว่ามีภารกิจอะไรให้เราทำบ้างนะครับ ภารกิจก็ง่ายๆครับผม เหมือนกับแค่ให้เราสั่งอาหารตามเวลาหรือว่าลองไปรับเองที่ร้านอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะได้รับดาวมานะครับ อย่างเช่นกรณีนี้ครับผม พี่สั่งซื้อของจากช็อปนะครับ จาก foodpanda 2 ครั้งนะครับ ก็จะได้รับดาวนะครับ 200 ดาวนะครับ ดาวนี้ได้มายังไงนะครับ ผมก็ได้มาจาก1นะครับ การ ที่เรามาทำภารกิจนะครับ 2 ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราสั่งสินค้าตัวไหนที่มันรอนานเกินนะครับ ทาง foodpanda ก็อาจจะส่งดาวมาให้เราสัก 50 ดาวอะไรประมาณนี้นะครับ ผมเป็นการปลอบใจนะครับที่เรารอนานนะครับ ผมเราก็สะสมดาวนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะมาทำภารกิจตามใจปากมื้อดึกให้ครบ 1 ออเดอร์นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับทุกคน เขาก็จะมีวันบอกเลยนะครับว่าเหลือเวลาอีก 15 วันแล้วก็ได้ 100 ดาวนะครับผมนี่เลยนะครับเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรง รายละเอียดเกี่ยวกับภารกิจนี้นะครับผมเขาก็จะชี้แจงรายละเอียดนะครับว่าสั่งอาหารรอบดึกเนี่ยตั้งแต่ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มถึงจะได้รับดาวนะครับแล้วก็ใช้ไม่ได้กับ Pick Up นะครับผมและออเดอร์จากช็อปนะครับ Pick Up ก็คือการไปรับอาหารที่ร้านแล้วก็สั่งออเดอร์จากช็อปนะครับที่เป็นพวกสินค้าต่างๆนะครับผม หลังจากนั้นก็มาอ่านดูข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆนะครับว่าทำภารกิจได้ตั้งแต่วันที่ 7 นะครับถึง 27 มกรานะครับผม ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถสั่งได้อยู่นะครับ เก็บแต้ม 100 คะแนนนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเป็นเวลา 3 ทุ่ม 10 นาทีแล้วนะครับผมอยู่ในช่วงเวลาที่เราสามารถสั่งได้เดี๋ยวพี่บิ๊กก็ จะมานะครับผม ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับเพื่อที่จะได้รับดาวมานะครับเพื่อนำไปเป็นส่วนลดนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับเราก็กดกลับไปเลยนะครับผม เมื่อเรากดกลับมาแล้วนะครับทุกคน เราก็กดตรงคำว่าสั่งเลยนะครับ เขาก็จะเด้งมายัง หน้าร้านอาหารต่างๆนะครับที่เข้าร่วมกับ foodpanda นะครับ ใครอยากทานอะไรก็สามารถสั่งดูได้เลยนะครับผม เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพี่จะมาสั่งร้านนี้นะครับร้านชงชาอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม 3 ทุ่มนะครับจะกินชา <laughs> ไทยนะครับโอ้ขำตัวเองมากเลยนะครับ <laughs> โอเคก็ลองเลื่อนดูนะครับว่าร้านนี้ขายอะไรบ้างนะครับผม ในขั้นตอนการสั่งนะครับพี่ก็แนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมในคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับเพื่อนๆก็ไป ดูได้นะครับผมเพราะว่า ในการสั่งเนี่ยพี่ก็จะอาจจะแบบสั่งเร็วไปหน่อยนะครับผม เลือกหวานปกตินะครับ เลือกมุกบุกนะครับแล้วก็ เพิ่มลงในตะกร้าของเราเลยนะครับ ดูของในตะกร้าเลยครับ เขาก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งนะครับผม ให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับผมเขาจะมี รายละเอียดบอกนะครับว่าเราสั่งอะไรไปบ้างนะครับตรงรวมนะครับตรงค่าจัดส่งแล้วก็ จะ สังเกตตรงใส่ส่วนลดนะครับนี่เลยนะครับผมลองคลิกเข้าไปดูนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับผมเห็นไหมครับผม สังเกตว่าตอนนี้ส่วนลดเราไม่มีนะครับผม ส่วนลดมันก็จะมีให้หลากหลายแบบอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้พี่จะมาแนะนำหรือว่ามาบอกวิธีแบบที่มีทุกๆเดือนนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับผมเมื่อเราเข้าไปดูแล้วนะครับไม่มีส่วนลด เราก็คลิกคำว่าไปหน้า ชำระเงินเลยนะครับผม เขาก็จะบอกที่อยู่จัดส่งนะครับบอกวิธีการชำระเงินว่าเราจะชำระเงิน แบบไหนผ่านบัตรหรือว่าผ่านเงินสดนะครับในตัวนี้พี่ชำระเป็นผ่านบัตรแล้วนะครับผม ก็เป็นการสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อรับ100เหรียญจาก foodpanda นะครับเพื่อจะนำไปแลกเป็นส่วนลดนะครับทุกคนเขาก็จะมีภารกิจเด้งขึ้นมานะครับเหมือนกับว่าภารกิจนี้สำเร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาคลิกดูตรงรูปหมีแพนด้านะครับ ขวามือนะครับผม คลิกเข้าไปเลยครับทุกคน เขาก็จะบอกว่ารับเหรียญภารกิจมื้อเด็ดรอบดึกนะครับ นี่เลยนะครับเดี๋ยวเรากดตรงคำว่าดูเหรียญรางวัลของฉันเลยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับผมก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็จะมาดูว่าเราสะสมเหรียญหรือว่าทำภารกิจอะไรไปบ้างแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะกดกลับไปตรงคำว่าภารกิจนะครับเดี๋ยวไปดูภารกิจของเรานะครับ นี่เลยนะครับตรงนี้นะฮะ ตรงคำว่าภารกิจนะครับผม เดี๋ยวเรามาเลื่อนดูภารกิจของเราเลยนะครับตามใจปากมื้อดึกให้ครบ1ออเดอร์นะครับผม แบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตว่ามันก็เป็นปกตินะครับผมมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับมีแค่ขีดสีชมพูนะครับ ขีดไปนะครับผม ก็คือว่าหลังจากนั้นก็กดกลับมานะครับก็คือว่าภารกิจเนี่ยจะสำเร็จก็ต่อเมื่อเราได้รับอาหารแล้วก็ไรเดอร์ที่มาส่งอาหารของเราเนี่ย กดคำว่าส่งอาหารให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราถึงจะได้รับคะแนนมานะครับคะแนนก็คือ100คะแนนนะครับตามที่เขากำหนดมานะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้พี่สะสมเหรียญอยู่ที่770นะครับถ้าเกิดว่าพี่รับออเดอร์มาแล้วเนี่ย พี่ก็จะได้อีก100ดาวอีก100คะแนนนะครับผมก็จะเป็น870คะแนนนะครับที่เห็นพี่ได้รับหลายดาวนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าพี่สั่งของบ่อยนะครับ นี่เลยนะครับผมชาไทยที่พี่สั่งก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ รับออเดอร์เรียบร้อยแล้วก็ไรเดอร์ก็กด ยืนยันการส่งของเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราย้อนกลับมาที่แอป foodpanda อีกรอบนึงนะครับว่าคะแนนที่เราได้รับนะครับเพิ่มขึ้นมาไหมนะครับ เข้ามาหน้าแรกนะครับก็กดขีด3ขีดเลยครับ ข้างบนขวาซ้ายมือนะครับผมข้างบนซ้ายมือนะครับ และก็ ดูตรงคำว่าภารกิจและรางวัลเลยครับทุกคน คลิกเข้าไปเลยนะครับผม เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะสังเกตเลยนะครับว่าตอนนี้เหรียญพี่มี870เหรียญแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาแลกเหรียญกันเลยครับขั้นตอนการแลกเหรียญนะครับให้เพื่อนๆกดตรงนี้เลยนะครับมุมขวาบนนะครับ ร้านและ ร้านแลกรางวัลนะครับผม ก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาเลยนะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าส่วนลดเนี่ยจะมีอยู่3แบบนะครับดูว่าเราสามารถ แลกได้ถึงคะแนนเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้พี่มีอยู่870นะครับพี่ก็สามารถแลกได้สูงสุดนะครับผม ตรง ลดสูงสุด180บาทเลยนะครับแต่ว่าพี่จะไม่เลือกนะครับวันนี้พี่จะเลือกแค่ ลดสูงสุด80บาทนะครับผมใช้เหรียญไป450เหรียญนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ลองขูดดูครับว่าจะได้ส่วนลดกี่บาทนะครับผม มันจะไม่ได้ส่วนลด80บาทนะครับเขาจะบอกว่าลดสูงสุด80บาทนะครับคือบางทีก็อาจจะได้50 60ก็ว่ากันไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าพี่จะได้80บาทไหมนะครับ เย่นะครับผมพี่ได้ส่วนลด80บาทสูงสุดเลยนะครับใช้ได้ถึงวันที่2เดือน2เลยนะครับผมส่วนลด80บาทนี้นะครับ ใครที่อยากได้รับส่วนลดที่สูงกว่านี้นะครับก็สะสมคะแนนสะสมดาวให้ได้เยอะๆนะครับทุกคน เพื่อนำกลับมาแลกส่วนลดนะครับทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปสั่งโจ๊กกันนะครับว่าโจ๊กที่เราสั่งเนี่ยราคา10กว่าบาทจริงหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปสั่งกันเลยครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้เขาด้วยเขาจะได้มีแรงใจแรงกายทำให้กับคลิปในช่องนี้ตลอดไป
พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรากลับมาสั่งโจ๊กฮ่องเต้กินกันนะครับว่าจะตกชามละ10กว่าบาทจริงหรือไม่นะครับผมเข้าไปที่หน้าสั่งอาหารเลยครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับพี่ก็จะเลือกร้านนี้นะครับโจ๊กฮ่องเต้สาขา1ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม หลังจากนั้นเราก็คลิกเข้าไปเลยครับ นี่เลยนะครับผมก็เลื่อนดูเมนูได้ เลยนะครับว่าเราจะสั่งอะไรนะครับวันนี้พี่จะสั่ง โจ๊กใส่ไข่มากินกันนะครับผมวันนี้พี่จะสั่ง2ชามด้วยกันนะครับ2ชามก็คือชามละ50บาทนะครับก็จะเป็น101นะครับผมอาจจะมีการบวกค่าขนส่งเพิ่มด้วยนะครับก็มาคลิกเพิ่มตรงบวกนะครับผมให้เขาเป็น2นะครับแล้วก็เพิ่มลงในตะกร้าได้เลยครับทุกคน หลังจากนั้นก็กดดูในตะกร้าของเราเลยนะครับ นี่เลยนะครับผมเขาก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งนะครับผม ในช่วงนี้นะครับเราอย่าเพิ่งกดไปตรงที่หน้าชำระเงินนะครับให้เรามาใส่ส่วนลดก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเช็คดูรายละเอียดก่อนนะครับว่า เราสั่งอาหารถูกต้องไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ส่วนลดกันนะครับทุกคนตรงใส่ส่วนลดนี่นะครับกดเข้าไปเลยครับผม ส่วนลดของเรามีแล้วนะครับ80 บาทนะครับก็กดเข้าไปเลยครับ นี่เลยนะครับผมตอนนี้เราจะได้จ่ายแค่25 บาทนะครับรวมกับค่าจัดส่ง5 บาทนะครับผม ดูรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับกด ไปที่หน้าต่างชำระเงินเลยครับไปที่หน้าชำระเงินเลยนะครับผมเมื่อเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะเด้งขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับที่อยู่การจัดส่งถูกต้องหรือไม่วิธีการชำระเงินนะครับผม พี่ก็จะให้หักจากบัตรเหมือนเดิมนะครับผมเมื่อเราเช็ครายละเอียดเรียบร้อยนะครับก็กดดำเนินการต่อเลยครับ นี่เลยนะครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ หักยอดพี่ไปแล้วนะครับแค่25 บาทเองนะครับเป็นไงล่ะครับทุกคนง่ายไหมล่ะครับขอแค่เราขยันสั่งนะครับผมแล้วก็ กดสั่งตรงช่วงเวลาที่เขากำหนดนะครับอันนี้เป็นแค่1วิธีที่พี่มาแนะนำนะครับเพราะว่าบางทีมันจะมีส่วนลดอยู่หลากหลายแบบมากเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่สั่ง โจ๊กใส่ไข่2ถุงเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับนี่เลยนะครับทุกคนก็มาแล้วนะครับโจ๊กใส่ไข่นะครับผมที่พี่สั่งนะครับ25 บาทนะครับรวมค่าส่ง5 บาทนะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับนี่ก็เป็น ใบเสร็จนะครับผมที่เขาแนบมาด้วยนะครับ ยอดจ่ายทั้งหมดแค่25 บาทจริงๆนะครับผม สำหรับวันนี้พี่บิ๊กก็ต้องไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่บิ๊กด้วยนะ